แล้ว ลูกใหญ่กว่านั้นมันไม่มี ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็ต้องสองลูกก็ได้ เอาลูกนี้มา ให้ดมลูกนั้นมานั่นแหละมาหยิบมาเลย กิโลหนึ่ง จะไปเทียบที่ การที่คืนหน่อย แจกเลย แจกพี่เขาเลย
<laughs> สวย สวยทุกภูครับ ตั้งกล้องก่อนปวดแขน <laughs> ปวดแขนครับผม ภาพมันจะได้นิ่งๆ FC จะได้ไม่ลายตา ทุเรียนยังมีอยู่นะครับผม แวะมาอุดหนุนได้ครับผม
ยี่
กับร้านเฮียรัก
19
เจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองระยอง
3 ลูก
สวัสดีไปยังแฟนเพจร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางด้วยนะครับผม พิกัดอยู่ที่รามคำแหง166นะครับผมตลาดธนากรนะครับผมเห็นเฮียเมื่อกี้เฮียมาสะกิดข้างบอกว่าตลาดต้องเป็นธนากรนะครับผมใช่หรือเปล่าเนาะบ่าวนิพนธ์ก็ไม่รู้ต้องขออภัย FC ด้วย
ลูกนี้แก่ไหม
ก็สวัสดีไปยังแฟน ช่องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม กับ
3 โล 2
ผมบ่าวนิพนธ์พากินเหมือนพากินพาเที่ยวเหมือนเดิม มาอุดหนุน เป็นกำลังใจให้ร้านทุเรียนร้านเฮียรักนะครับผม กับบรรยากาศ
ครับ
หน้าร้าน
ลูก5 โลไม่มีค่ะ
3 โล 2อันนี้ขีด
ก็ประมาณ 3 โลกว่าเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
อันนี้แกะ
จ้า
มาท้ายจดให้หน่อย บะได้ที่ไหน
บัตรคิวครับผม
3 โล 3
บัตรคิวก่อนนะครับ
โลเท่าไหร่อะคะ
230หมอนทองระยองครับผม
3 โล
มาด้วยกันไหมครับ
3 โล
อ๋อโอเคครับผม
จะเข้ามาเลยไหมคะหรือว่าไงคะ
เลือกเลยจะเอาลูกแบบไหนนะครับผม
3
3ได้2 3 โล 3 โล 3 โล
3 โล 2อีกลูกนึง
3 โล 2
อันนี้คืออะไร24อะไร
เราหามุมกล้องก่อนสิ
นั่นแหละโอเค ถูกต้อง3 3 3 2 3 3โอเค
ลูกค้าหน้าร้านอยู่ค่ะไม่สะดวกรับจองเลยจ้า
3อ้าวสวัสดีครับ
เอาพี่สวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับ นี่ครับโอ้โห
มาประจำตำแหน่งแล้วเนี่ย
นี่ครับเฮียรักกำลัง
มาแล้วมาแล้ว
บอกอยู่นะครับโอ้โหลูกใหญ่ใหญ่เลยครับ
กุ๊กไก่มาแล้วนะผม ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับ
อันนี้ต้องเป็น กิน
ของแท้
พรุ่งนี้ใช่ครับ
ทำไมคนเต็มเยอะขนาดนี้เลยวันนี้ครับโอ้โหเอาอาทิตย์
วันหยุดวันหยุด
วันหยุด
ถึงไม่วันหยุดคนก็ยังเยอะเหมือนเดิม
เปลี่ยนเล่าวะ คู่เดียวเจ๊ อันนี้เอาไว้ก่อน เจ๊ลูกนั้นแหละ
ครับจากนี้
เฮียดม
มา
ลูกนั้นแหละที่บอกมันไม่มีลูกใหญ่แล้ว
แค่ชั่วโมงเดียวนะเหลือประมาณเท่านี้แล้วครับ ก็ทำ ป่าจรุนเนาะ
ไปกัน
กำลังช้าอยู่
โอ้ยรู้แล้วไปเลยเจ้าไปเลย
ยูทูบเบอร์มาจากกกอกหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์มาจากกกอกใช่ไหม
สวัสดี สวัสดีแฟนของพี่กุ๊กไก่ด้วยผมแบกพุงไปเที่ยวนะผม
นั่นแหละใส่ไปเล่นมันไม่มีลูก
วันอาทิตย์
ฝากช่องบ่าวนิพนธ์
ใหญ่แล้ว
นะครับ
ด้วยนะ
ก็มักกับผม
ครับผม
ฝาก FC มานะโอ้ย
ดังแล้วช่องนี้ดังแล้ว ดังแล้วช่องนี้ดังแล้ว
ขอบคุณมาก
อันนี้คือกรีดไปเนาะ
นี่เป็น
โอ้ คนเยอะมากครับด้านหลังนี้ครับรอคิวกันตอนนี้ดูบัตรคิวก็นะครับ
ลูกเล็กสองลูกก็ได้
เมื่อคืนนี้ผม
เยอะแล้ว
ดูหนังนะผมว่าจะมาถามพี่อยู่ ว่าพี่ได้ เล่นไหม
เรื่องอะไรแล้วที่จูดเหรอ
เออ
ใช่ใช่
สามลูก
เออ เฮ้ยผมว่าเฮ้ย
พี่ช่วยเขากำกับ
อ๋อ
ด้วยแล้วไอ้นี่ด้วยคิวไอ้คิวฉากถ่ายแข่งขันอะ
อ๋อครับ
แล้วก็แสดงด้วย
ผมว่าแล้วผมต้องมาถามแน่นอนเลยวันเนี้ยผมดูอยู่เมื่อคืนเนี่ย
นักแสดงขาดเขาก็เลยแบบจับลงนะ
โอ้โห
ได้ได้
กล้องใหญ่ไม่มาป่ะพี่วันเนี้ย
ไม่ได้เอามาอยู่กรุงเทพเอ้ยอยู่ภูเก็ตใช่
อ๋ออยู่นู่น
ค่ะจ้า
มันไม่ค่อยดีแล้วด้วยครับกล้องใหญ่มัน
มันต้องเฝ้าของเจ้าของงามหมด
ตัวแบตความร้อนมันถ่ายแป๊บเดียววิดีโอมันร้อนแล้วครับ
โอ้ เป็นทุกรุ่นนะพี่
มันธรรมดาครับ
จ้า
ใช่ครับธรรมดา นี่มาแล้วครับผม
ก็ประมาณ
กับเจ้าพ่อยูทูบเบอร์นะผมฝาก
บ่าย บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองก็ได้ค่ะเฮียแล้วแต่เฮียจะ
แบกพุงไปเที่ยวนะผม ของพี่กุ๊กไก่นะ
ดูนะครับตอนนี้กำลังถ่ายคลิปนะครับเต็มเลยบอกเลยว่าร้านนี้คือสุดยอดจริงๆนะ
ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
สุดยอด
เพราะว่าลูกค้าหน้าร้านเยอะเลยค่ะ
ทุเรียนเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ทุเรียนสวย
จ้ะ
นอกจากทุเรียนสวยคนซื้อก็สวยครับเยอะครับร้านนี้ครับ
ได้ได้จ้ะ
บอกกันมือสั่นเลยทีเดียว
อ๋อ ค่ะได้ได้ได้จ้ะ
เปลือกบางมาก
ได้ได้จ้ะ ค่ะ
สวยเลย
ได้ได้ ค่ะสวัสดี
สวยมากครับเปลือกบางเลยครับ พ่อค้าอย่ามือสั่นนะครับ เจอคนสวยถ่ายกล้องนะมือพ่อค้ามือสั่นเลย
จะยืนตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ
สวยทุกภูครับ
โชว์ใหญ่เลยนะโชว์อย่างเดียวเลยนะ
ต้องโชว์กล้องด้วยนะครับ ลูกค้าได้คิวแล้วก็เข้าร่มก่อนนะผมจัดเข้าร่มก่อนนะ นี่คิวปอก จัดไป3ลูกคิวนี้
ได้จ้า
ใหญ่สวยดีเลย ไม่สุกไปแน่นปึ๊กเลย แน่นดีพี่
1,955
3 โล
759นะจ๊ะเดี๋ยวทอนตังค์ให้จ้า ได้ค่ะ
หอมทะลุกล้องเลยนะพี่นะ
หอมมากเลย ดู ขนาดภูเล็กยังสวยอ่ะ เนื้อแบบสี
สวยงามมากครับ
เหลืองจ๋าเลย
พี่19ใช่ไหม
เหลืองกว่านี้ก็ชะนีแล้วนะ
ใช่พี่ ได้จ้ะ
30 ลูกใช่ไหมครับนั่นน่ะ
20พี่ยังไม่ได้คิวไหมพี่ ยังไม่ได้ดูเนื้อกันนี้เลยครับ
ขาดคนหิ้วไหมครับ
ได้หมดแล้ว กุ๊กไก่กุ๊กไก่
ครับผม
ครับ
เนี่ยกุ๊กไก่มาแล้ว
มาแล้วนะครับ ได้บัตรคิว
แล้วปีนี้กุ๊กไก่ไปไหน ใจกระแทก
ฟังกระแทกของแท้
ไปไหน39
ลืมเลยว่าตัวเอง
ไหม
ครับผม
ได้อยู่นะ
ลูกเดียวใช่ไหมครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
เบอร์อะไรนะครับ
285
บรรยากาศร้อนมากนะวันนี้
กลับบ้านเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะครับกับขอช่วงครับกับบรรยากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์นะครับที่ 6
จัดไปพี่ มุมนู้นเลย
นี่
หมดแล้ว ยังไม่มีเป็ด
มาแต่ช้านิดนึงครับพอดีต้องรอฉีดวัคซีนครบก่อน พอดีกลับไปอยู่บ้านครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พอฉีดวัคซีนครบปั๊บมาเลย
อืม
ครบแล้วครับครบแล้ว อร่อยจริงๆนะ
เดี๋ยวคิวที่21กี่ลูกครับ ลูกเดียวนะ มีอีกเดี๋ยวลูกเดียว3 โล 2เอาแกเลย
รู้จักนะ
แกเลย นะ3 บาท ไปเนี่ย21 มีกี่ลูก
ดูครับบรรยากาศนะครับที่ร้านเฮียรักนะครับรามคำแหง
มีเจ้าเดียวนะของพี่คนเดียว
ตลาดยางแยกอย่างที่เคยบอกไปนะครับทุกๆคลิปนะครับนู่นครับคุณพี่หัวหน้าไป
นี่นะครับผม ของแท้
20 ลูกนะกลับไปแล้ว น้องคนสวยนะ
สวยมาก
ไม่
กับคิวนี้บรรยากาศ
มานี่มานี่
เอาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมคิวนี้มันยาวแล้วผมสวัสดีครับ เมื่อกี้กล้องโทรศัพท์
3 โล 2
ล้มนะผม ต้องขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ